ร้อยห้าห้านะ
W Y พ่อมึงไอ้สัตว์ W R เหี้ย
W W R
เป็นที่อะไรเนี่ย
เป็นสไตล์อ่ะ
ทรงผมอะไรเบิร์ดบาร์เบอร์ตัดให้ ไอ้เหี้ย
คำเตือนการยกล้อเป็นการกระทำที่อันตรายและความเสี่ยงที่จะอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บได้และการยกล้อในท้องถนนเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายควรเลือกสถานที่ฝึกที่ปลอดภัยไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนรอบข้างควรสวมหมวกกันน็อกถุงมือชุดป้องกันต่างๆทุกครั้งที่ฝึกอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
วันว่างๆ วันว่างๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมากับวันว่างๆนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่ารถอะไรที่ยกล้อเข้าวงได้ง่ายที่สุดนะครับเราก็มีสามคันด้วยกันนะครับระหว่าง MT สิบห้า กับ R สิบห้า แล้วก็อะไรนะบอส
W W Y
ดับเบิลยู วาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
W Y พ่อมึงเดี๋ยว W R เหี้ย
นะ W W R หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เราก็มาดูดีกว่าว่ารถตัวไหนมันจะสุดจริงมันจะเข้าวงได้ง่ายนะครับเราไปดูกันดีกว่า let's go ไป
โอเคมึงจะเอารถรุ่นนี้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวมาดู R สิบห้า ก่อนเลยเป็นที่อะไรง่อยแดกหรือไงแล้วทรงผมเป็นที่อะไรเนี่ย
มันเป็นสไตล์อ่ะ
ทรงผมอะไรเบิร์ดบาร์เบอร์ตัดให้
ใครจะตัดผมแบบไม่เหมือนใครนะไปดูกันให้เลยนะ
เออ เออใช่ใช่
เบิร์ดบาร์เบอร์
อันนี้มึงจะเข้าวงคันนี้ให้ดูก่อนใช่ป่ะไปเดี๋ยวตากล้องพาไปเลย
ใช่แล้วเข้าเนี้ยก่อน
let's go โชว์กูใช่ป่ะโชว์กูฝึกกูพูดง่าย
ไป โชว์ไงโชว์ไงคือแบบเป็นเป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ไงเออคืออันนี้อาจารย์อาจารย์ไง
เอาดิเอาดิ คือมึงเป็นลูกน้องกู เออจ้า
เออบอสที่สอนมาก็ต้องสุดอ่ะเข้าใจปะ
มึงจะพลาดมาโดนกู
เฮ้ยสุดว่ะ เฮ้ยทำได้ไงวะ อันนี้อะไร อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า ถือว่าอันนี้นะความความเป็นจริงของมึงว่าระดับเป็นไง
โอเคนะ
ได้อยู่ใช่ปะ
ใช่
ไหนมึงลองลองลองเอา ดับเบิลยู อาร์ ดิไอ้ ดับเบิลยู วาย ไอ้ ดับเบิลยู อาร์ หรือ ดับเบิลยู วาย วะ
อันนี้มันทรงแบบว่าสปอร์ตไงคือแบบว่า
สปอร์ตมันเข้าง่ายกว่าใช่ไหม
ใครที่ไม่ชอบยกสปอร์ตเนี้ยอันเนี้ยเหมาะเข้าเลย
แล้วถ้าดับเบิลยู อาร์ อันนี้ร้านตาต้อมลิกซิ่งนะน้องๆไอ้เหี้ยยืมรถเขามานะไม่ใช่เกี่ยวอะไรสปอนเซอร์ยามาฮ่านะครับยืมเขามานะครับไอ้สัตว์
ดับเบิลยู อาร์ ฝากด้วยนะครับ ใครจะไปทำรถก็ทำกับตาตั้มได้เลยนะ
ร้านทำตาต้อมเลยครับถ้ามีร้านใกล้กว่าตาต้อมก็ไปทำร้าน
ใช่ ใช่
ใกล้กว่าตาต้อมแล้วกัน แต่ตาเจี๊ยบเลยสปอร์ต ไปเจี๊ยบเคสปอร์ตเปล่าวะ
มาเทียบเคสปอร์ตอ้าวเยี่ย
โอ้ยเหี้ย พังไม่เป็นไรตาต้อมบอกว่าเอาไปพังเลยแต่สงสารรถเขา เรียบร้อย สุดติด
ถ้าเห็น feel คนดำบ้างที่แบบว่ามันเป็นรถร้อน
ไปตรงนู้นเลยไปเข้าตรงนู้นเลยอย่าเจอรถอัดห้าไอ้สัตว์ ลองเข้าคันนี้ดูเหรอ
ใช่ผมจะรู้ไงว่า feel เป็นไง
Let's go
คือบอสทำไม่ได้ไงอันนี้สุดกว่าบอสทำไม่ได้อ๋อ
ใช่เหรอเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงต้องสุดเด็เฮ้ยมาว่ะ ไอ้เหี้ย ไปสุดว่ะ อันนี้อันนี้ ดับเบิลยู อาร์ ถือว่าเป็นไงความรู้สึกมึง
เหมาะ เหมาะกับคนที่แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังเข้าวงที่แบบว่าเข้าวงไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วรถมันมันจะพาให้เข้าได้
ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่ง
ได้โอเคเลย
ดับเบิลยู อาร์ ก็ถือได้ระดับหนึ่งตอนนี้ลองมาดู
ใช่ก็มี
MT สิบห้า ดูดิว่าจะเป็นไง
โอ้ไปเดี๋ยวนี่ก็เขาก็เรียกว่ามีกำลังเหมือนกัน
โอเค ไม่ได้โปรโมทไม่ได้อันนี้นะก็คือแบบอยากใครอยากจะซื้อใช้สามรุ่นนี้ก็ลองไปซื้อใช้กันดูนะ
คือแนะนำงานแนะนำสำหรับคนที่อยากเล่นยกล้อหรือสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใครอยากจะเล่นพวกล้อเนี่ยถ้าเล่นแล้วรีบปิดนะในสนามนะครับแต่กูไม่รู้สนามไหนพวกมึงก็มาหาเล่นเอาเองแล้วกันอันนี้ MT สิบห้า
แล้วจำไว้นะน้องถ้าอยากยกล้อเก่งนะต้องไปตัดผมร้านเบิร์ดบาร์เบอร์
เฮ้ย
เดี๋ยวกันไหมเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ง่ายกว่าปะคันนี้
อันนี้ก็จะแบบว่านักเก็ตไง
naked จะง่ายเหรอ ส่วนมาก stunt จะเล่น naked กันใช่ปะ
ก็คือแล้วแต่คนนะอย่าง
นักเก็ตนี่คือไก่หรือไง
นักเก็ตใช่ที่อยู่ใน เค เอฟซี
อ๋อที
อ่ะ
เอฟ ซี ครับเค
โอ้ยคนละนักเก็ต
เอฟ ซี อ๋อ
ไป เนี่ย คือที่จริงมันยกง่ายแต่คือนี่ยางเราปล่อยยางแบนไง
อ๋อ
มันก็เลยแบบจะยากๆหน่อย
เฮ้ยก็ได้อยู่นะขนาดมึงมาเล่นยากกันเนี่ย เฮ้ย นี่ ขอแบบ stoppie หล่อๆเลย
ต่อไปเหรอ
ได้ทุกคันปะสามคันเนี่ย
มาทุกคัน
อ่ะลองดูอ่ะ
เอา
เย็ดเค เย็ดเคไอสัตว์มาสีแมงเลย โอ้โหสุดว่ะ อาร์ สิบห้า เด้จะเป็นไงวะ
ลองกันดิครับผมรอเลยครับ
โอ้โห หน้ามันประดุกฟูไอสัตว์ อาร์ สิบห้า นี่จะ stoppie มันกว่าใช่ปะ
อาสิบห้ามันก็จะเป็น feel แบบว่า
คือสปอร์ตไงมัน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 กระทัดรัดกว่า
feel สปอร์ตสปอร์ต เออเคยเห็น MotoGP เวลามันเบรกวัด
ใช่ป่ะตายเลย
มันจะตายเลย
ตายแล้วจะไปไหนเลยสัตว์ไอ้เหี้ย เย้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 เอาเอาขาออกจากเบรกด้วยเหี้ย
มานั่งนั่งเฉยเลยอย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิ
หันมามองกล้องให้คุยกล้อง เออไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวกูแคปให้ เออสวย อุ้ย อันนี้รู้สึกว่าจะดีกว่าปะ
feel ก็
feel ดีกว่า
feel มันยาวไง
feel มันยาวกว่าใช่ปะ
ใช่คือช่วงนั่งอ่ะมันยาวไงแต่แฮนด์แม่งก็เลยแบบว่าจะรู้สึกคุมง่ายกว่าสำหรับคนตัวสูง
อ๋อ ใช่
แต่คนตัวสั้นๆก็นู่นคันนู้นเลย
เออ
เหมาะ
ลองดู ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู วาย ดิเฮ้ยมันชื่อชื่ออะไรวะรุ่นเนี้ย
อันนี้เหรออันนี้ อาร์ สิบห้า
ดับเบิลยู วาย ไอ้ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันก็เขียนเขียนบอกอยู่ ดับเบิลยู อาร์ ไอสัตว์
อ่านี่เออ ดับเบิลยูอาร์ห้าห้า
ร้านตั้มนี่ยืมรถเขามานะครับไอสัตว์ รถยังวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบโลป่ะไอ้เหี้ยถึงป่ะไม่รู้เนี่ย เล่นแม่งให้พังไปเลยดีกว่า
วัด
ยืมครับไม่ได้ได้ฟรีนะครับยืมเขามานะครับเช่าเขามานะครับ
ใช่ครับเราไม่มีฟรีนะครับ
แบตมันหมดป่ะวะ
เฮ้ย
อันนี้ stoppie ได้ปะตัวนี้จะยากหน่อยปะ
ลื่นๆหน่อย
ใช่เพราะมันยางอย่างนี้มันอันตราย พยายามจะทำให้น้องๆดูนะ เฮ้ยได้อยู่เฮ้ย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะล็อกได้อยู่
เหมือนมันไม่ได้ขับนานแล้วแบตอ่อนอะ
ใช่แบตแบตแบต
เออเนี่ย
โอเคไม่มีอะไรมากมายอย่ายกคู่กับกูดีกว่า
ไปดิน้องกูจะ
ไปอย่ายกคู่กับกูเดี๋ยวมายกคู่กับผมนะครับน้องๆอย่าไปเจอกันเลยว่าเป็นยังไง let's go
ได้
เกียร์หน้า
พร้อมยกเกียร์สองพอ
เกียร์สองเหรอ
ใช่
เกียร์สองได้ป่าวะชอบต่อเกียร์เป็นเกียร์ไม่รู้
เกียร์สองก็ ตื้อๆไปหน่อยตื้อๆไปหน่อยแต่มันมันจะได้แบบว่าพอดีกับกล้องไง
อ๋อโอเค อ่าโอเค
ไป
โอเคน้องๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาดูไอ้ล็อกไอ้ล็อกยกคู่ใครบอกว่าทำไมไม่ใส่หมวกก็เป็นหัวกูอีกแล้วอ่ะใช่ไหมล็อก
ก็พูดก็เราตายในที่ปิดอะครับผม
ตายในที่ปิดนะครับน้องๆอย่าไปดูเลยตากล้องถือดีๆนะไอ้เหี้ยมุมลงนะต้นถือนำหน้าไปเลย
ตายในที่ปิดอะน้องๆอ่า ยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรายกล้อกับวันว่างๆไปนะครับหัวผมก็กลายเป็นทรงแบบนี้ไปเลยดู โอเค ที่มันกลายเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่า <coughs> ผมอะยกล้อกับวันว่างๆ แล้วก็ตัดผมไปด้วยเว้ยไม่เชื่อนะเดี๋ยวทุกคนลองดูคลิปวันว่างๆได้นะเว้ยเข้าไปดูได้เลยที่ช่องวันว่างๆคือจะเห็นเลยว่าแม่งตัดหัวผมอย่างเงี้ย คือเอากูไปฆ่าชัดๆไอ้ชาติ <laughs> นะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผม ยังไงผมก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามนะครับ ตามผมได้ทางช่อง Facebook พัชรพลเสลาครับผม และเพจยกพาไปกับ YouTube ยกพาไปเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เกลียดเกลียดระบบตัวเองจริง